อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนในช่องนะครับ วันนี้พามาดู อ่า Nissan March Almera นะครับ ตัวเกียร์ ธรรมดานะครับที่มีปัญหานี้นะครับ เข้าเกียร์ไม่ได้นะครับ ที่อาการเหมือนเกียร์เรา ว่างไปเลยนะครับ ไม่มีล็อกอะไรนะครับ อ่าในนี้ผมก็ทำการวินิจฉัยให้เลยนะครับ อ่าหรือมาดูนะครับ อันนี้ผมเจอหลายคันแล้วนะฮะ ใครที่ใช้ March Almera อยู่นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับว่า ตัวเกียร์เป็นอะไรหรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับ อาการยอดฮิตมัน อันนี้นะครับ ไอ้บูทเนี่ยอีกตัวเนี้ยมันชอบแตกนะครับ เห็นไหม อาการมันเป็นอย่างนี้ หลักๆแล้วมันก็จะมีบูทตัวหนึ่งนะครับ นี่ ถึงเวลาจริงใช้นะครับ มันหลุดนะครับ ไม่มีมันก็เข้าไม่ได้นะครับ แบบนี้นะฮะ อ่านี่บูท เจ้าตัวปัญหา ตัวนี้ นี่นี่นี่อ่าเมื่อใส่ไปแล้วนะครับ อันนี้ทดสอบให้ดูเห็นไหม เมื่อมันมันมันก็มีโอกาสหลุดได้นะครับ อันนี้ผมแนะนำเลยนะให้ อย่างน้อยเอา cable tie นะครับ รัดไว้กันมันหลุดอีกรอบหนึ่งนะครับ อืม เพื่อเป็น safety นะครับ เพราะว่า ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ ใช้ไปนานๆเนี่ย ยังไงก็มีการสึกหรอ กรอบได้แตกได้นะครับ แล้วให้ชัวร์ก็ cable tie นะครับ เดี๋ยวผมมัดให้ดูแล้วกันเบื้องต้นนะ สวยไม่สวยว่ากันอีกทีหนึ่ง หรือใครที่ รื้อคอนโซลแล้วนะครับ ก็เอามาทำทีเดียวเลยนะครับ จะได้ไม่เจอปัญหานะฮะ อ่าเรียบร้อย อันนี้เราไม่มองกันว่าที่สวยไม่สวยนะครับ อันนี้ safety ผมนะครับ อ่านี่ แต่ว่าอันนี้เวลามัดนะครับ ดูหน่อยนะครับ ระยะมันจะมีนะ มันต้องเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ไม่งั้น ไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหาแน่นะครับ มันจะเข้าเกียร์มันจะตึงนะครับ เพราะว่ามันเข้าไม่ได้อะไรเงี้ยครับ อันนี้ ฝากด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยผมเจอตัวเนี้ยมันปิ้นหลุดออกมาเลยเนี่ย ยางตัวนี้นะครับ ประจำนะครับ แล้วก็บางคันหายไปเลย บางคันก็แตกนะครับ คือเป็นเรื่องปกติของเขาเลย ก็ฝากด้วยแล้วกันคนที่ ไปเป็นกลางทางหรืออะไรเงี้ย ก็สิ่งแรก ที่ต้องแก้ไขปัญหาเลยก็คือ อ่าถอดคอนโซลกลางนะครับ เนี่ยนะครับเพราะรถอ่ะมันจะเข้าเกียร์ไม่ได้แน่ๆล่ะ หรือถ้าเข้าเกียร์มันก็จะคาไว้นะ มันขับไม่ได้นะ อาการนี้คือ เป็นสิ่งที่ มันมันเรียกว่าไงอะถ้ามันไม่มีปัญหาเนี่ย ไม่มีใครมาลื้อแน่นอนเลยครับ ผมบอกให้เลยในเคสนี้นี่โทรมาหาผมนี่แก้ยากมาก ก็คือถ้า เอาเป็นว่าว่างหรืออะไรเงี้ยทำได้จะดีมากเลยครับ เพราะมันต้องแตกแน่ๆแหละ ผมเจอทุกเจอบ่อยครับรุ่นนี้เนี่ย ไม่บูทแตกกับบูทหาย บูทหายเปลี่ยนบูทมาใหม่ใช้ซื้อของเทียมมาไม่พอดี อย่างนี้อย่างนั้นมีปัญหามาก อ่ะนี่แก้ไข cable tie มัดมันอีกชั้นหนึ่งจบเลย อันนี้เป็นวิธีการของผมเองนะครับ ไม่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยวกับใครใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าใครจะดราม่าอะไรแล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นการแก้ไขของผมนะครับ ไงก็วันนี้มากันเท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไงอ่า หลาย ๆ คนที่ถามมา เดี๋ยวไงผมเอามาให้ดูได้ อันไหนเอามาให้ดูได้ก็ดูนะ ใครที่โทรมาหาผมนะครับ ผมแนะนำนะให้ไปทักในเพจไว้หน่อยบางทีผมอะวุ่นๆอยู่แล้วติดต่อกลับไม่ได้นะครับถ้าพิมพ์ไว้ในเพจบางทีผมยังสามารถ อ่า ถ่ายรูปส่งให้ดูได้อะไรได้เนาะครับผมก็วันนี้มากันสั้นๆสำหรับเจ้า Nissan March นะครับ Almera นะครับ หรืออ่าตระกูล Nissan Eco Car นั่นแหละอ่ะเนี่ยที่ว่าเจอบ่อยๆเนี่ยคือแม่งแตกประจำเลยเนี่ยอ่าฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้คือบางคนก็เห็นเขาออกไปกลึงทำบูททองหลงทองเหลืองนะเอออันนั้นเป็นวิธีแก้ไขปัญหาต่อไป แต่ว่าใช้ใช้ไปแล้วเป็นยังไงนี้ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ผมไม่เคยทดลองเนาะวันนี้ก็มากันสั้นๆเดี๋ยวยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ